สวัสดีค่ะ Hi วิถีกะเทยแก่ค่ะ EP ที่ 101 ค่ะ ตามสัญญานะคะ ที่เราฉลอง100 EP ไปแล้วกับน้ำหอมนะคะ และก็แน่นอนนะคะ 101 ก็จะมากับ hair care ค่ะ ได้ทำสักทีนะคะ หลังจากที่ทุกคนเรียกร้องกันมานานแสนนานนะคะ ก็นะคะอ่ะวันนี้เริ่มด้วยผลิตภัณฑ์ที่หลายๆคนหลงรักนะคะ นี่คือ Olaplex ค่ะ หลายคนรู้จัก Olaplex กันมานานแล้วนะคะ มันมีอยู่ในซาลอน หลายๆซาลอนก็ใช้ Olaplex นะคะ ซึ่งที่หน้าร้านนะคะในของ Sephora เองนะคะ ก็จะมีจำหน่ายนะคะ แต่จะมีเฉพาะบางเบอร์เท่านั้นนะคะ ตอนนี้ที่ร้านจะมีอยู่ทั้งหมด 6 เบอร์นะคะ ก็คือเบอร์ 0 นะคะ เบอร์ 3 นะคะ เบอร์ 4 เบอร์ 5 ค่ะ เบอร์ 6 แล้วก็เบอร์ 7 อ่ะ ทีนี้มาดูทีละเบอร์เลยนะคะ ว่าแต่ละเบอร์ทำหน้าที่กันยังไงบ้างนะคะ เริ่มจากเบอร์ 0 ก่อนนะคะ เบอร์ 0 นะคะ อ่ะตัวนี้ออกมาใหม่ล่าสุดเลยนะคะ เบอร์ 0 นะคะ เขาจะเขียนไว้เลยตรงนี้ เห็นไหม ว่ามันเป็น prime นะคะ มันจะเหมือน primer ผมนะคะทำหน้าที่ในการเตรียมเส้นผมนะคะ เวลาลงนะคะ ลงได้กับผมแห้งๆแบบนี้ได้เลยนะคะ โดยการแบ่งช่อนะคะ จับขึ้นมา1ช่อแล้วก็อันเนี้ยลงนะคะทำเหมือนเวลาย้อมผมอะนะคะ ลงไปนะคะ ให้พอมันชุ่มๆนะคะ เมื่อลงครบทั้งหัวแล้วนะคะ มันชุ่มทั้งหัวแล้วก็ทิ้งไว้สักประมาณสัก10นาทีนะคะ จากนั้นนะคะ ให้ต่อด้วยเบอร์นี้ได้เลยนะคะ เบอร์ 3 นะคะ ตัวเขาจะเป็นตัว Repair นะคะทำหน้าที่เหมือน ถ้าในสอง SRS คิดว่ามันเป็นเหมือน Detox Shampoo หรือว่า Detox Mask นะคะ ในการที่มันจะทำหน้าที่ในการซ่อมแซมผมนะคะ แล้วก็เอาในส่วนของเคมีต่างๆออกไปด้วยเนาะ มันเป็น Detox นะคะ เพราะฉะนั้นก็ลงตัวนี้ก่อนนะคะ ลงอันนี้ก่อนแล้วทิ้งไว้10นาที จากนั้นตามด้วยตัวนี้นะคะ ทิ้งไว้อีก10นาทีเช่นเดียวกันนะคะ ไม่ต้องล้างตัวนี้ออกนะ ลงต่อกันได้เลยนะคะ พอลงเสร็จแล้วครบ10นาทีแล้วก็สระออกนะคะ ด้วยเบอร์ 4 นะคะ เมื่อกี้เบอร์ 0 เบอร์ 3 เนาะ อันนี้เบอร์ 4 นะคะ เป็นแชมพูก็สระออกด้วยเบอร์ 4 แล้วก็ทำทรีทเมนต์เริ่มจากการนวดผมด้วยครีมนวดผมนะคะ เบอร์ 5 นะคะ ต่อกันได้เลยนะคะ อ่ะ เบอร์ 3 นะคะ ไม่จำเป็นต้องทำทุกวันนะคะ ก็ใช้แค่เหมือนมันด้วยความที่มันเป็นมาสผมนะคะ ก็ใช้แค่อาทิตย์หนึ่งสัก1หรือ2ครั้งก็พอใช้ในปริมาณที่น้อยก่อนนะคะ เช่นเดียวกันกับแชมพูและครีมนวดอย่าเพิ่งใช้ปริมาณเยอะๆนะ ลงด้วยปริมาณที่น้อยก่อนว่ามันพอทั้งหัวหรือเปล่า ไม่งั้นมันจะรู้สึกว่าหนักและหนามากนะคะ ความจริงมันก็คือใช้ในปริมาณที่พอเหมาะ เอ็ดว่าประมาณถ้าคนผมยาวหน่อยประมาณสักเหรียญ10กำลังโอเคนะคะ จากนั้นคือเข้าสู่ขั้นตอนการบำรุงนะคะ อันนี้พลายผมไปแล้วนะคะทำความสะอาดแล้วก็นวดไปแล้วนะคะ จากนั้นเข้าสู่ขั้นตอนการบำรุงก็คือเบอร์ 6 กับเบอร์ 7 นะคะ เป็นบำรุงทั้งคู่นะคะ ตัวหนึ่งเป็น leave-in ตัวหนึ่งเป็น oil จะเลือกใช้ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้สำหรับเอ็ดนะคะ แต่คำแนะนำของแบรนด์คือสามารถใช้ต่อกันได้นะคะ ลงตัวนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ลงตัวนี้ตาม นะคะ ตัวนี้มันจะทำให้ผมของเราอะเงางามด้วยนะคะ แล้วก็เป็น heat protect ในตัว นะคะ ก็คือสามารถกันความร้อนจากพวก curl หรือไดร์เป่าผมได้ด้วยนะคะ นี่นะคะ ก็ใช้ตามเบอร์มันเลยง่ายๆนะคะสำหรับ Olaplex นะจ๊ะ ทดลองกันได้นะคะที่ Sephora ทุกสาขานะจ๊ะ